อย่างแรกที่ทุกคนเห็นเลยและติติทัชใจมากๆนั่นก็คือความเล็กกระทัดรัดของน้อง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะติติจะมาขอป้ายยากล้องตัวใหม่ค่ะที่เคยดูรีวิวไว้นานมากๆแล้วนะคะตั้งแต่ยังไม่เข้าช็อปไทยจนตอนน้องเข้าช็อปไทยปุ๊บเราก็รีบไปคว้าน้องมาทันทีเลยตอนนี้ได้มาครอบครองและมีการทดลองใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วและส่วนตัวรู้สึก happy มากๆวันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาขอรีวิวป้ายยาเจ้าตัวนี้เลยค่ะ น้องคือ Canon PowerShot V สิบ นั่นเองราคาค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทติติก็ไปสอยมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแบบผู้ใช้จริงตามสไตล์ในแบบฉบับของติตินะคะอาจจะไม่ได้มีเทคนิคหรือแบบรู้ใดๆมากเกี่ยวกับกล้องแต่ว่าก็รีวิวเป็นสไตล์ว่าการใช้งานเป็นยังไงในส่วนตัวที่ได้ทดลองใช้มามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะเจ้ากล้องตัวนี้เรามารีวิวจุดเด่นของน้องกันก่อนเลยดีกว่าค่ะอย่างแรกที่ทุกคนเห็นเลยและติติทัชใจมากๆนั่นก็คือความเล็กกระทัดรัดของน้องมีขนาดเท่ากับหนึ่งฝ่ามือเท่านั้น แล้วก็ไม่หนาเลยนี่สองนิ้วสองนิ้วมือติติเออน้ำหนักรู้สึกเท่าที่อ่านมานะคะอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดกรัมเท่านั้นมันก็คือเบาอะเบาแบบ เบากว่ามือถืออะอะ น้องเบากว่ามือถืออีกแล้วก็พกพาสะดวกอันนี้เป็นจุดเด่นที่แบบเออสำหรับติติคือชอบมากๆฟังก์ชันถัดมาก็คือน้องมีตัวจอที่สามารถทำให้เราอ่ะมองเห็นหรือเช็คตัวเองได้มองเฟรมได้ว่าเออแบบหน้าตาเป็นแบบไหนนะเอ๊ะมุมนี้เราได้หรือเปล่าหรือยังไงใดๆเอ่ยมันก็คือเห็นชัดหมดไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปตรงนึงก็คือน้องมีขาตั้งมาให้ด้วย ค่อนข้างแข็งแรงมากๆแล้วก็ไม่งอกแงกอ่ะเนี่ยน้องตั้งได้เลยเห็นไหมและถัดไปนะคะน้องมีไมโครโฟนในตัวซึ่งสามารถเก็บเสียงได้ดีเลยติติได้ทดลองใช้ออกไปแบบเอ่อ vlog ข้างนอกแล้วก็ยังได้ยินเสียงแล้วก็เสียงชัดเจนด้วยระยะเลนส์ของเขานะคะมีมุมกว้างคือปกติถ้าเราถือมือถืออย่างเงี้ยระยะเลนส์มันก็จะเป็นแคบๆหน่อยใช่ไหมอาจจะเห็นแค่หน้าเราแต่ว่าอันเนี้ยมันแตกต่างอ่ะเดี๋ยวติติจะลองเปิดให้ดูนะคะ สาธิตไปเลย คืออ่ะทุกคนดูจากในกล้องนะอันนี้คือระยะสุดมือของเจ้า Canon ภาพรวมมันก็จะเห็นบรรยากาศด้านหลังได้เยอะกว่า เขาจะมีตัว เอ็น ดี Filter นะคะที่ช่วยปรับโทนความสว่างของแสงและควบคุมแสงได้ดี ถ้าสมมติเราออกมาจากแสงข้างนอกเมื่อกี้จากในร้านใช่ป่ะ มันจะสว่างจ้า แล้วพอเดินออกมาปกติอะค่ะ มันก็คือเนี่ยเป็นไง ปรับหน้าให้เราแบบเป็นปกติได้แล้ว เดี๋ยวเราลองแบบกลับเข้าไปข้างในร้านกันว่ามันจะช่วยปรับแสงให้ไหมสำหรับตัว เอ็น ดี Filter โอเค เห็นไหม น้องก็จะค่อยๆแบบว่าปรับแสงให้แบบโดยอัตโนมัติ และตรงนี้นะคะเขาก็ยังมีโหมด auto focus ด้วย อ่า เราก็สามารถตั้งค่าได้เลย มันสามารถ track ไปที่หน้าเราได้นะคะ เดี๋ยวติทำให้ดู อ่ะ นี่ มันก็จะเป็น auto focus ตรงนี้ เห็นไหมคะทุกคน มันก็จะ track หน้าเราตลอดเวลา อันนี้ก็คือเป็น auto focus นะคะ แถมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะที่ติชอบมากคือเขามี smooth skin ซึ่งเวลาถ่ายมาแล้วอ่ะหน้าเราก็คือไม่ต้องผ่านแอปใดๆละจ้า เออมันใสของมันอยู่แล้วก็คือหน้านวลเลยเขามีให้ถึงสี่ระดับ แต่ว่าติติใช้แค่ระดับหนึ่งก็พอนะคะ เพราะว่ามันก็เพียงพอแล้ว มันก็คือใสจนแบบ แทบจะไม่เห็นอะไรแล้วอะคือหน้าใสมากจริงๆ ซึ่งมันแบบตอบโจทย์สุดๆสำหรับสาวๆ ก็ตัวนี้นะคะเขามีฟิลเตอร์สีโหมดการถ่ายภาพนะคะ ให้เลือกถึง สิบสี่ แบบแน่โหเพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากปรับแบบโทนสีเป็นประมาณไหน cinema หรือแบบให้มันดูแบบขาวดำหรือแบบนวลใสสว่างอะไรก็คือจัดเต็มไปได้เลย เขามีระบบกันสั่นแบบ Movie Digital ไอ เอส นะคะ ซึ่งที่ติลองแล้วมันก็กันสั่นได้ได้ในระดับหนึ่งเลย เมื่อเราเปิดโหมดกันสั่นอะตัวใช้แบบปรับหน้าใสอะมันจะใช้ไม่ได้ มันจะใช้ได้โหมดใดโหมดหนึ่ง ก็งงเนอะทำไมเขาไม่ให้แบบว่าทำมาให้มันใช้ได้ทั้งสองโหมด แต่ว่าพอเราปิดโหมดหน้าใสอะหน้าเราก็ไม่ได้แย่นะคะ มันดีกว่ากล้องมือถืออะเอาง่ายๆ มือถือคือเห็นทุกรูขุมขน เห็นทุกรายละเอียด อันนี้ก็คือนางปรับมาให้แล้วเรียบร้อย ก็มันก็ดูนวลอยู่แล้วโดยธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเราปรับปุ๊บมันก็จะยิ่งแบบเออเป็นนางฟ้า ฟิลเตอร์นางฟ้าก็มา ตัวชาร์จของเขานะคะ ก็จะเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเลยนะก็คือเป็นตัวอะแดปเตอร์กับสายเสียบเข้าหากันแบบนี้ แล้วก็ เสียบเข้ากับตัวเครื่องได้เลย ซึ่ง น้องอ่ะจะชาร์จเต็มเร็วมากประมาณ สอง ชั่วโมงก็คือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบางทีอ่ะมันก็เต็มเร็วกว่า สอง ชั่วโมงนะที่ติชาร์จไปก็คือไวอยู่ สมมติมันใครแบตหมดไวก็พกที่ชาร์จอันเล็กๆกับ power bank อะไรอย่างเงี้ยไปก็คือชาร์จได้แล้วก็ถ่ายได้ตลอดก็อยู่ได้ทั้งวัน หนึ่งวันก็โอเค และที่สำคัญนะคะ ตัว Memory เขาอะสามารถแบบเพิ่มได้ เราจะไปซื้อเท่าไหร่ก็ได้ก็คือมันใช้แบบ เอส ดี card อะค่ะ เสียบเข้าไปตรงนี้ นี่เราก็เสียบไปที่ช่องนี้ได้เลยตัว Memory card ใส่ไปเลยค่ะ ใครอยากจะใช้แบบหนึ่งเทราไบต์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือความจุแน่นๆ การ Export ก็ง่ายๆเลยแค่เชื่อมต่อผ่านแอปนะคะ แล้วมันก็ดาวน์โหลดเข้ามาเข้าในมือถือหรือเข้าในคอมพิวเตอร์เราได้อย่างง่ายดาย ถือว่าเป็นฟังก์ชันการใช้งานที่ครอบคลุมและดีเลิศประเสริฐศรีเอาเป็นว่าก็คือตัวเนี้ยติติ happy สุดๆได้ตัวนี้มาก็รู้สึกว่าเออคุ้มค่าเงินกับที่เราเสียไปมาก แล้วก็เหมาะแก่สาย Vlog แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นแบบติติมาก หรือคนที่แบบเดินทางไปด้วยตัวเองนะคะ ตัวนี้ก็คือแนะนำตอบโจทย์เลย ตอนนี้เขามีวางจำหน่ายในช็อปแล้วนะคะ ก็สามารถไปซื้อตามกันได้เลย และใครที่แบบยังลังเลอยู่ พอได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็นำไปประกอบการตัดสินใจของตัวเองดู ถ้ารู้สึกว่าฟังก์ชันมันใช่ก็จัดมาไม่ยากค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ติติก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย